น้อมกราบเสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ และองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ กราบพี่วันชิตาวัญชานนท์ สวัสดีกัลยาณธรรมทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันขอโอกาสมาแบ่งปันธรรม ในหัวข้อเรื่องกิเลสของหลวงปู่อ่อนญาณสิริ จากหนังสือตามรอยธรรมพระกรรมฐานร้อยแปด พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโรวสุธาจินดานครราชสีมา กายวิเวก จิตวิเวก การปฏิบัติธรรมเพื่อจะทำลายกิเลสให้หลุดหาย ทีแรกต้องให้กายของเรานี้สงบราบคาบจากการคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะเสียก่อน ที่ท่านเรียกว่ากายวิเวก เมื่อกายมันสงบลงไปแล้ว จิตใจซึ่งเป็นนามธรรมเป็นของละเอียด มันก็จะพลอยสงบไปในที่สุด ดูกายนี่แหละ เมื่อจิตใจมันได้ที่หรือเป็นสมาธิเมื่อไหร่ เมื่อนั้นให้ยกจิตที่ละเอียดนี้ขึ้นพิจารณาข้ออรรถข้อธรรม ค้นคว้าดูแต่ภายในจิตของตัวเองให้มากๆ เราจะรู้ว่าอะไรมาเกี่ยวข้องอยู่กับจิตของเราบ้าง หลักสำคัญในการพิจารณาก็คือ กายนี่แหละ กายก็คือขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ตามธรรมดาของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี่อยู่กับตัวเราคือจิต ตกลงว่าขันธ์ห้ากับจิตนี้อยู่ร่วมกันแยกกันไม่ออก ตามรู้ขันธ์ห้า เราต้องพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงในขันธ์ทั้งห้าคือ รูปได้แก่ สิ่งที่เรามองเห็นด้วยเนื้อตาคือ ปรากฏว่าเป็นรูปอยู่ที่ตา รูปนี้แหละเป็นนิมิตหมายอันหนึ่ง ที่เราจะต้องนำมาพิจารณาให้ละเอียด คือเมื่อมันปรากฏขึ้นมาแล้ว มันคงทนอยู่ได้ไหม ทำไมเราไปติดอยู่ในรูปที่ไม่มั่นคงอย่างนั้น เราเป็นคนโง่หรือเปล่า เวทนา อันเวทนานี้ก็เป็นข้าศึกแก่เรา มันไม่มีอะไร ประเดี๋ยวก็ทุกข์ ประเดี๋ยวก็สุข มันเป็น มันเกิดขึ้นภายในจิตโดยลำพังบ้าง โดยร้องเรียกหามันบ้าง เราต้องพิจารณาดูเวทนา มันสุขก็อย่าไปดีใจตามมัน ถ้าเกิดอารมณ์ที่เป็นทุกข์ ก็อย่าทุกข์ใจไปกับมัน ทำใจให้เป็นกลางกลาง จนจิตของเราเป็นอุเบกขา เวทนาคือ ความวางเฉยในอารมณ์ที่เป็นสุขและทุกข์ สัญญาได้แก่ ความกำหนดหมาย หรือสิ่งที่ควรกำหนดหมายไว้ในใจ เช่น เมื่อทุกข์เกิดสัญญาจะเป็นตัวเข้าไปกำหนด หมายจำเอาไว้ สืบต่อทุกข์ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นต้องกำหนดรู้ตามความเป็นจริงคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วต้องดับไป สังขารได้แก่ สภาพที่ปรุงแต่งใจให้ดีหรือชั่ว หรือธรรมมีเจตนาเป็นประธาน ที่ปรุงแต่งความคิด การพูด การกระทำให้ดีให้ชั่ว เมื่อทุกขเวทนา หรือสุขเวทนาเกิดขึ้น สังขารจะเป็นผู้ปรุงแต่ง แล้วยื่นให้สัญญา จนเกิดการสืบต่อแห่งขันธ์โดยไม่ขาดสาย วิญญาณได้แก่ ความรู้แจ้งอารมณ์ หรือความรู้ที่เกิดขึ้น เมื่ออายตนะภายใน และอายตนะภายนอกกระทบกัน วิญญาณคือผู้รับทราบอารมณ์ต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไป อย่าเป็นทาสกิเลส การที่พวกเราทั้งหลายรู้ไม่เท่าทันสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าไม่ได้กำหนดในสิ่งทั้งห้านี้ จึงไม่รู้ว่าการเกิดดับของคนเรานั้น มีปรากฏอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นของที่ละเอียดมาก ยากที่จะกำหนดจิตให้ดิ่งลงไปได้ การสู้รบตบมือกับกิเลสนั้น เป็นสิ่งที่ละเอียดและทำได้ยาก แต่ถ้าเราไม่มีการต่อสู้กับมัน ปล่อยให้มันย่ำยีเรา แต่ฝ่ายเดียวนั้น ตัวเราเองจะย่ำแย่ลงไปทุกที ผลสุดท้ายเราก็เป็นผู้แพ้ ยอมเป็นทาสรับใช้ของกิเลส ใช้การไม่ได้ ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสำหรับการสู้รบตบตีกับกิเลส จิตใจของเราจะรู้สึกว่ามีความทุกข์ยากลำบากเป็นกำลังมากทีเดียว แต่ขอให้พวกเราทำต่อ และยอมรับ ความทุกข์ยากลำบากลำบนอันนั้น ยิ้มรับกับความลำบาก เพราะความเพียรพยายามของเรา เมื่อเรามีความท้อถอยอิดหนาระอาใจ ต่อความเพียรของตนนั้น ให้พึงระลึกถึงพระพุทธองค์ คือ ให้ยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นอารมณ์ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าของพวกเรา ก่อนที่พระองค์จะทำลายรังของกิเลสลงได้อย่างราบคาบ พระองค์ก็ใช้อาวุธหลายอย่างหลายชนิด เข้าประหัตประหารจนกิเลสยอมจำนนต่อหลักฐาน ยอมให้พระองค์โขกสับได้อย่างสบาย ขันติพระองค์ก็นำมาใช้เช่น พระองค์บำเพ็ญทุกกรกิริยา คือการกระทำที่บุคคลทั้งหลายในโลกทำได้ยากยิ่ง อย่าทำลายสัจจะ เราทำความเพียรก็ไปทุกข์อยู่กับความเพียร ทำนาทำไร่ก็ไปทุกข์อยู่กับการทำนาทำไร่ อันนี้เป็นของธรรมดา แต่จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ฉลาด รู้วิธีการบ้างพอสมควร อย่างการทำความเพียรต้องเป็นผู้รักษาสัจจะคือให้มีสัจธรรม ตั้งใจอย่างไรแล้วอย่าทำลายสัจจะ ความเพียรแห่งบุรุษ ทุกข์เพราะการทำความเพียร มิใช่ทุกข์ที่ไม่มีผล เป็นทุกข์ที่ทำลงไปแล้วคุ้มค่า เราอย่าไปท้อถอย จงอดทนต่อสู้อุปสรรคต่างๆ การปราบปรามกิเลส คือการแก้ความไม่ดีที่สถิตอยู่ภายในตัวของเรา จึงต้องทำด้วยความเพียรของบุรุษ ทำด้วยความตั้งจิตตั้งใจจริงๆ ทำด้วยความภาคเพียรจริงๆ หนักก็สู้ เบาก็สู้ เช่นเดียวกับเราตกน้ำ เราต้องพยายามแหวกว่ายช่วยตัวเอง กำลังวังชามีเท่าไหร่ เอามารวมกันหมด เพื่อจะเอาตัวรอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เมื่อไม่ไหวจริงๆ จึงจะยอมจมน้ำตาย หากมีกำลังเพียงพออยู่ตราบใด จะไม่ยอมจมน้ำตายเป็นอันขาด อันนี้ก็เช่นเดียวกัน การทำความเพียรเพื่อหลุดพ้นนั้น จะทำเหลาะแหละไม่ได้ ต้องทำจริงๆจังๆ จึงจะเห็นความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คติธรรม ปริศนาธรรม กล้วยสี่หวีอาหารห้าสำรับ สามเณรนั่งเฝ้าพระเจ้านั่งฉัน ไขปริศนาธรรม กล้วยสี่หวี อาหารห้าสำรับ กล้วยสี่หวีได้แก่ ธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ อาหารห้าสำรับได้แก่ ขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สามเณรนั่งเฝ้าได้แก่ คนโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้เท่าทันตามหลักของธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ นั่งเฝ้าตัวเองอยู่ไม่รู้ว่าในตัวของตนนั้นมีอะไรบ้าง กินแล้วก็นอน เลี้ยงร่างกายให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่ได้ทำอะไรที่ดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองเลย สามเณรนั่งเฝ้าสำรับที่มีอยู่แล้ว โดยไม่ฉันก็หมายถึงบุคคลที่ไม่รู้ธาตุสี่ ตามความเป็นจริงว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟเป็นอย่างไร ไม่ยอมกำหนดรู้แบบชนิดที่ให้เกิดปัญญา พระเจ้านั่งฉันหมายความว่า พระอริยเจ้าทั้งหลายที่รู้หลักแห่งความเป็นจริง จนท่านเหล่านี้สำเร็จคุณธรรมเบื้องสูงคือ พระอรหันต์ ก็เพราะพระอริยเจ้าท่านเป็นผู้ฉลาดในอรรถและพยัญชนะจึงไม่นั่งเฝ้าอยู่เฉยๆ ธาตุสี่ก็อยู่ที่ตัวของเรา ขันธ์ห้าก็อยู่ที่ตัวของเรา มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่คนที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็เลยต้องนั่งเฝ้าอยู่เฉยๆ สามัญลักษณะ ธรรมดาธาตุสี่ ขันธ์ห้า เกิดมาแล้วเป็นทุกข์ ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เบื้องต้นเกิดมาแล้วก็เป็นเด็กทารก แทนที่จะคงอยู่เป็นเด็กอย่างนั้นร่ำไปก็หาไม่ จำต้องเปลี่ยนจากเด็กอ่อนขึ้นมาเป็นเด็กหนุ่ม เด็กสาว ในขณะที่เจริญวัยขึ้นโดยลำดับนั้น ความคิดมันสมองก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยของคน เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนถึงแก่เฒ่าชราการ นานๆเข้าทนอยู่ไม่ได้ก็ดับไป เป็นอยู่อย่างนี้ทุกรูปทุกนามไม่มีข้อยกเว้น อย่าเฝ้าอาจม ผู้มีปัญญาย่อมไม่นั่งเฝ้าร่างกายอยู่เฉยๆ เพราะมันไม่เกิดปัญญา ปัญญามันเกิดจากการภาวนา คือการอบรมจิต โดยการยกอัตภาพร่างกายของเราขึ้นมา พิจารณา ไม่กอดขี้กอดเยี่ยวเอาไว้เฉยๆ เพื่อจะทำลายกิเลสให้หลุดหายไปในที่สุด ธรรมที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้ หากมีผิดพลาดประการใด กราบขอขมามาณโอกาสนี้ด้วย บุญใดกุศลใดในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ถวายแด่คุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ ทีมผู้ฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน ผู้คุมกฎทุกกฎ ทูตสวรรค์เทพเทวาพรหม ทุกพระบาททุกพระองค์ ถวายแด่หลวงปู่อ่อนญาณสิริ แด่พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโร แด่พี่วันชิตาวันชานนท์ แด่คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ เทพ ทุกภพทุกชาติ ท่านเจ้าคุณนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร แด่ บุญนี้ให้ถึงพี่นุสราเชียงหลิว ท่านพันเอกปฐมพงศิลป์ ร้านพิมตาเชียงหลิว ทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า บุญใดกุศลใดในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ครอบครัว กัลยาณธรรมทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญ ได้มรรคผลนิพพาน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวรในชาติปัจจุบันนี้เทอญ นิพพานสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ